มาต่อกันที่เรื่องนี้ค่ะก็กำลังเป็นที่พูดถึงเกี่ยวกับคนในแวดวงการบันเทิงนะคะหลังจากที่มีการรับเรื่องร้องเรียนจากนางแบบนักแสดงอิสระคนหนึ่งค่ะที่ถูกผู้กำกับหนังชักชวนให้มา casting ไปแสดงซีรีส์แนวยูริหลังจากนั้นนะคะมีการลวนลามด้วยการสอนฉากเลิฟซีนแล้วก่อเหตุกระทำอนาจารซึ่งก็พบว่าผู้กำกับคนดังกล่าวเนี่ยเคยมีประวัติก่อเหตุในลักษณะนี้มาแล้วหลายครั้งด้านผู้เสียหายจึงเข้าไปขอความช่วยเหลือจากเสี่ยเป้บางกรวยแล้วก็ได้มีการเข้าไปแจ้งความด้วยนะคะซึ่งผู้เสียหายก็เล่าเหตุการณ์ตอนเวิร์กช็อปค่ะว่าช็อกมากๆเมื่อครูเนี่ยพยายามเอามือมาล้วงในกางเกงชั้นในแล้วไปทำกับน้องอีกคนด้วยตนรู้สึกกลัวการเรียนการแสดงแบบนี้เพราะคิดว่ามันไม่ใช่และคิดว่าคนอื่นเนี่ยอาจจะโดนทำแบบนี้ด้วยหรือเปล่าสาเหตุที่ตนกล้ามาเวิร์กช็อปนะคะกับคนคนนี้เนี่ยก็เพราะว่าเคยร่วมงานกับครูมาก่อนซึ่งตัวของครูเองก็มีความน่าเชื่อถือมากด้วยความที่เชื่อใจและเห็นว่าดาราหลายๆคนก็เคยมีผลงานการแสดงเพราะเขาด้วยสิ่งที่น่าตกใจที่สุดก็คือฝ่ายของครูอ้างว่าทุกคนต้องผ่านการขึ้นครูซึ่งหมายถึงการมีเพศสัมพันธ์กับครูหากไม่ยอมก็ต้องไปทำแบบนี้กับผู้ใหญ่ที่สนใจเราหลังจากวันนั้นนะคะตนก็ไม่ได้ไปเวิร์กช็อปอีกเลยค่ะซึ่งที่มาร้องเรียนเพื่อให้ช่วยเหลือแล้วก็พาเข้าแจ้งความเนี่ยเพราะไม่อยากเห็นเด็กคนอื่นๆโดนกระทำแบบนี้อีกจากการ casting มานะคะก็มีเด็กอายุเพียง 12-13 ปีร่วมด้วยอยากเตือนภัยสังคมไม่อยากให้ใครตกเป็นเหยื่อครูสอนการแสดงรายนี้อีกโดยในรายการข่าวใส่ไข่ค่ะขณะที่พี่รถเมย์เนี่ยกำลังพูดถึงข่าวนี้อยู่ทางด้านของพี่หนุ่มกรรชัยนะคะก็พูดขึ้นมาเลยว่าแล้วมันก็ไปล้วงเขาจริงๆทางผู้เสียหายก็บอกเลยว่าไปล้วงซึ่งก็เป็นนักแสดงที่เพิ่งมาเล่นเป็นดาราใหม่ก็ไปทำแบบนั้นกับเขาระหว่างนั้นเองนะคะพี่หนุ่มก็คือเลื่อนหาในโทรศัพท์แล้วก็ยื่นให้พี่มดดำดูค่ะว่านี่คนนี้เลยพี่มดดำเองนะคะบอกว่ายังไม่เคยเจอคนนี้แต่พี่หนุ่มเองค่ะก็พูดต่อว่าไปพูดซะแบบวงการบันเทิงเสียหายเลยเดี๋ยวคนก็จะไปเข้าใจว่าอ๋อถ้าเกิดว่าลูกเด็กเล็กแดงใครจะเข้าไปเล่นละครเล่นหนังหรือว่าเล่นซีรีส์จะต้องมีการเสียค่าขึ้นครูโดยการที่ยอมให้พลีกายหรือว่าละเมิดไปจับเจิบอะไรอย่างนี้มันไม่ใช่นะมันไม่เคยมีสมัยเราเองเนี่ยก็ไม่มีสมัยไหนก็ไม่มีทั้งนั้นแล้วก็ไปอ้างว่าเป็นค่าขึ้นครูซึ่งพี่มดดำเองนะคะก็แสดงความเห็นว่าก็มีแต่คนเอาไปพูดกันแบบนี้พี่หนุ่มเองนะคะก็พูดต่อว่าก็บอกไม่อย่างนั้นเนี่ยน้องจะไปโดนที่อื่นทำอยู่ดีแบบนี้เนี่ยมันไม่ใช่เลยส่วนพี่รถเมย์เองนะคะก็แสดงความเห็นถึงประเด็นนี้บอกว่ายิ่งสื่อสมัยนี้เนี่ยสื่อในโลกออนไลน์มีเยอะมากๆจะไปทำอย่างนั้นกันได้ยังไงไปอ้างกันแบบนั้นพี่หนุ่มเองค่ะบอกเลยว่าฟังแล้วก็โมโหแทนวงการบันเทิงจริงๆฟังแล้วก็อยากไปตบปากเลยและนี่ก็ถือว่าเป็นอีกมุมนึงนะคะของคนในวงการบันเทิงหลังจากที่มีข่าวแบบนี้ออกมาค่ะเรียกว่าทางฝั่งของพี่หนุ่มกรรชัยเองนะคะก็ของขึ้นสุดๆออกอาการโมโหแทนวงการบันเทิงเลยสำหรับประเด็นนี้เดี๋ยวเราก็ต้องมารอติดตามกันต่อไปนะคะว่าจะเป็นยังไงต่อแล้วเรื่องราวที่เกิดขึ้นค่ะจะจบลงยังไง